สวัสดีครับ อ่ากลับมากันอีกครั้งกับ Gary บี อาร์ กันอีกครั้งนะครับผมกับเกม Because I am the Hero กันอีกครั้งนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วตายโชว์ไปอีกรอบหนึ่ง ผมก็เลยกลับมาที่เล่นกลับมาที่ตรงที่จุดที่เราฆ่าบอสกันไปคราวที่แล้วนะครับ ซึ่ง ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ต่อกันเลยเนาะ ดีกว่ามานั่งอธิบายอะไรยืดๆยาวๆ แล้วผมก็ไปสืบทราบหลายๆอย่างมา หลังจากที่ไม่ได้เดินทางในโลกแห่งนี้มานานมากเลย ขณะนี้ผม กำลังจะเดินไปที่หมู่บ้านเออ ฮึบ นี่โชว์สเต็ป โชว์สเต็ปหลังจากที่ไม่ได้โชว์มานาน นี่ กลับมาแล้วหมู่บ้านตาเกเรเก้ <laughs> คุยกับหัวหน้าหมู่บ้านกัน นั่น นั่นมันเจ้าหัวของเจ้าตัวประหลาดนี่ แน่นอน ต่อไปนี้หมู่บ้านท่านก็สงบสุขแล้ว พวกข้าจัดการให้ท่านแล้ว ข้าไม่มีเงินทองให้ท่านหรอกนะ ก็อย่างที่ข้าบอกไปแล้ว ไม่ต้องหรอกท่าน ข้าบอกแล้วไงว่างานนี้ฟรี เพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้ท่านก็แล้วกัน นี่มัน มันคือปีกมังกรเวหา สามารถพาท่านขึ้นไปบนเรือเหาะได้ และต่อจากนี้ท่านก็สามารถไปได้ทุกที่ตามใจปรารถนาของท่าน โอ้ งานแค่นี้เอง ท่านให้ของราคาสูงขนาดนี้จะคุ้มเหรอ ข้าไม่กล้ารับไว้หรอก แหมอย่าทำตัวเป็นคนดีหน่อยเลยท่านแรกดับ แล้วข้ามันเป็นคนคนไม่ดีตรงไหนล่ะเนี่ย จ้าจ้าดีก็ดี เอาเถอะ ข้า ขอให้ท่านรับมันไว้ มันจะช่วยให้ท่านสะดวกมากขึ้นในเวลาที่ต้องการเดินทางไปไหนมาไหน งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ โอ้โห เราก็ได้ ปีกมังกรเวหาสำหรับขึ้นเรือเหาะกันแล้ว คราวนี้เราก็สามารถไปที่ ตามต้องการได้ <laughs> แหม และข้าต้องขอบคุณท่านมาก ถ้าไม่ได้ท่านช่วยไว้หมู่บ้านของเราของพวกเราต้องพินาศไปในไม่ช้านี้ ไม่เป็นไรหรอกท่าน เรื่องเล็ก เอาละข้าจะเดินทางไปเกาะแห่งความตายต่อแล้วนะ ถ้าฉะนั้นพวกข้าขอลาแล้วนะ พรุ่งนี้ท่านท่านคอยเดินทางดีกว่า คืนนี้ท่านเชิญพักผ่อนที่บ้านของข้าก่อน ก็ดีเหมือนกัน ก็ได้ ไหนๆวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว รบกวนท่านด้วย ตัดฉากกลับมาที่บีนะครับผม เอ่อ เขากำลังจะไปไหนล่ะเนี่ย ท่านจะเป็นยังไงบ้างนะ ครั้งนี้ข้ารู้สึกเป็นห่วงท่านจริงๆ เอาละ ในเมื่อท่าน ในเมื่อท่านหยุดไม่ไม่หยุด <laughs> กำ ในเมื่อท่านไม่หยุด ข้าก็จะเป็นฝ่ายตามท่านไปเอง อะ ฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย ฮะ บีออกมาตาม อาจิบหายแล้ว เอาละ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ตอนนี้ผมเลเวลหกนะครับผม แล้วก็มีเงินอยู่นิดๆหน่อยๆ ซึ่งผมได้รู้มาว่าที่ร้าน เอ่อ ร้านไหน นี่ ตรงนี้ ร้านลูกแก้วนี้มีลูกแก้วสำหรับทำงาน เออ สำหรับเอาไว้ใส่อาวุธของเรา นะครับผม ใส่ดาบ ใส่ร่วมกับกระบี่ <laughs> ในนี้เขาเรียกกระบี่แต่เห็นเป็นดาบนะครับผม อ่า ก็จะมีลูกแก้วโลหิตนะครับ อ่า ทำให้ ทำให้โจมตีติดคีแล้วจะดูดเลือดออกมานะครับผม ลูกแก้วเวทมนต์สำหรับตีแล้วจะทำให้ เอส พี ของเราเพิ่มขึ้น ลูกแก้วหลงลืมทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ แล้วก็ลูกแก้วอวยพร สามารถตีและ เอ่อ ตีเพิ่มทั้ง เอ่อ ดูดทั้ง เอช พี และ เอส พี รวมกัน แล้วก็ลูกแก้วจู่โจมเพิ่มพลังการโจมตีให้มากขึ้น แต่เพื่อความสะดวกของผมนะครับผม ผมจะใช้ลูกแก้วอวยพร เพราะว่าถ้าเกิดตีไปมันติด critical ปุ๊บ เราก็จะได้ดูดทั้ง เอส พี และ เอช พี อ้อ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือ ตอนนี้เรามี skill หนึ่ง skill ก็คือดาบ ตัวนี้ ลองใช้ดูปุ๊บ นี่ <laughs> เจ๋งไปเลย โอเคครับ คราวนี้เรามาใส่ลูกแก้วอวยพรกัน เพื่อความสะดวกต่อการถ่ายคลิป จะได้ไม่มี จะได้ไม่มีการตายเกิดขึ้นอีก เอาละครับผม อ่ะ อุ้ย เซฟไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ถ้าตายโชว์อีกนิด เดี๋ยวมีเฮเลยคราวนี้ โอ้ ตายมาสองคลิปแล้วทำไมมันจะเกิดขึ้นไม่ได้อีกครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราเดินทางไป อ่า ไปแล้วครับ โอ้โห ออกไม่ได้ ปึ๊บ ไปแล้ว ฟึบ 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 ลอย ลอย ลอยละล่อง ลอยละลิ้ว ลอยละลิ้วหลิวลม ข้ามภูเขาไม่ได้ เออ เป็นเรือเหาะที่ ไม่ได้ จะเรียกได้เรื่องดีไหมมันก็ไม่ได้มันก็ทำให้เราสามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นแหละครับผมดีกว่านั่งเรือซึ่ง อ่าแล้วเกาะแห่งความตายอยู่ไหนเนี่ย นี่หรือเปล่า ตรงไหนอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย ไหนลองกดดิอึ๊บอะไรเนี่ย เกาะเตาฮะ เกาะเตา ไม่ใช่ละ เอ่อเกาะไม่ใช่ไม่ใช่ อืมน่าจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ เกาะนี้ปุ๊บลงมา โอเคนี่เกาะแห่งความตาย เซฟเมื่อมาถึงนะครับโอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ยังไม่สามารถไปตามเนื้อเรื่องได้ เอ้า ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่ะขึ้นมา โอ้โห บวกเลยอย่างนี้บวกเลยอย่างนี้บวกเลย อย่างนี้บวกเลยอย่างนี้บวกเลยอุ๊ย อย่างนี้บวกเลยอย่างนี้บวกเลยอย่างนี้บวกเลย ใช้ skill บ้างนี่นี่นี่ โอ้ได้ยาแก้พิษมาอึ๊บ โอ้ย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  นี่ นี่ใช้ skill นี่ โอ้โอ้โอ้ย skill เวทเวทโอ้ยเดี๋ยวโหย นี่ได้เติมเลือดหน่อย โอ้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 ยโอ้ยเวทโอ้ย ตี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  นี่เห็นไหมครับเราได้เอเราใช้ลูกแก้วอวยพรทำให้ตีเป็น critical แล้ว มันจะดูด M P S P มาด้วยและเลือดมาด้วย นี่ครับทำให้สะดวกต่อการต่อสู้กันอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ตีบวกบวกกันประจันหน้าแบบตรงๆ ใส่ใส่เลยอัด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  อัดอัด โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ใช้ skill ไปด้วย ต่อต้านต่อต้านต่อต้านเหรอต่อต้านเหรอสู้เหรอสู้เหรอ อ่าฮ่าเวลเจ็ดแล้วครับผม ตอนนี้เวลเจ็ดแล้วไปต่อ ใช้ไปเลย skill ยิง ยิง อย่า ฟัน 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 หยุดเราไม่ได้แล้วครับตอนนี้ฮ่าฮ่าเรามี skill แล้ว ไม่ได้ใช้ปืนเหมือนแต่ก่อนนี่นี่อุ้ย ผิดด้าน โอ้ยจะลุมเหรอจะลุมเหรอจะลุมเหรอ นี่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  นี่ ต่อสู้ต่อสู้ฟัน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 พุ่งหนีฟันฟัน โจมตีเอามาเลยเอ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 าเลยอึ๊บอุ้ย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 เอาโอ้ กากากเรียบร้อยเรียบร้อยสิเอาตายสิอือหือ นี่ มาเลยมาเลยมาเลยอุ้ย ต่อสู้ ต่อสู้ด้วยดาบต่อสู้ด้วยดาบ ฟัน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 นี่เพิ่มเลือดกันหน่อย เผื่อกันตายนะครับเผื่อตีไปแล้วไม่คิดที่เคลื่อนขึ้นมา โอ้ย สู้สู้มัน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  อืมกะว่าจะฟัน skill เป็นช็อตสุดท้ายซะหน่อยแหม กล่องกล่องกล่องรีบเก็บกล่องก่อนอึ๊บโอ้โหได้เลือดอีกสองขวดครับ part นี้อาจจะดูแบบ บู๊แบบหนักๆกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าเผื่อจะเออเพราะว่าจะได้เก็บเวลไปด้วย เก็บเวลไปในตัวด้วย เพราะว่า เพื่อความสะดวกหรืออะไรต่างๆแล้วก็เก็บเวลไปพร้อมด้วยดีกว่า ดีกว่าที่ต้องมาเสียเวลาเก็บเวลตอนช่วงหลังๆนะครับผม เพราะว่ามอนช่วงหลังๆจะโหดมาก โอ้ย อ่าฟัน ต่อสู้ต่อสู้เหรอสู้วะสู้วะ สู้วะนี่ นี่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  เจอเจออย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ต้องเจอ มาสิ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  มาสินี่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  จะชู้ฉันเหรอจะชู้โอ๊ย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  ฟันฟันฟัน นี่นี่ ฟันฟันฟันฟาดฟันอย่าง โอ้อะไรเนี่ย โหโอ้โห อุ้ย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  มนุษย์ห่อเหรอมนุษย์ห่อเหรอ มนุษย์ห่อเหรอ มนุษย์ห่อเหรอมนุษย์ห่อ ไม่ใช่มนุษย์หินนะครับเป็นมนุษย์ห่อ นี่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  เป็นยังไงล่ะมนุษย์ห่อ โดนไหมล่ะมนุษย์ห่อเป็นยังไงล่ะมนุษย์ห่อ มนุษย์ห่อเหรอมนุษย์ห่อมนุษย์ห่อเหรอ นี่โอ้โหฟันรัว ใช้ เอส พี แบบเปลืองมากเลย นี่เจอมนุษย์ห่ออีกแล้วครับ มนุษย์ห่อมนุษย์ห่อมนุษย์ห่อนี่นี่ นี่นี่มนุษย์ห่อ ฟันฟันฟันอ่าได้เลือดไปอีกหนึ่งขวดครับโอ้โหตอนนี้อ้าว โอ้ ต้นไม้ก็ชนก็ไม่ได้เนาะ จะข้ามก็ไม่ได้วะโถ อุ้ยโอ้โห มนุษย์ห่อมนุษย์ห่อนี่โอ้ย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  นี่โจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปโจมตีเข้าไปฟัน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 อือหือ อาจจะดูบู๊ไปหน่อยนะครับ ครั้งนี้ ฟัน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  อุ้ย นี่นี่นี่เอาเรียบร้อยครับ ยังไม่เวลขึ้นเลยเวลยังไม่ขึ้นเลย ฟัน ชับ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 เฮือเฮือ เฮือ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 ฟันลมครับฟันลมไปก่อนครับเดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาอะไรวะนี้ฟันลมไว้ก่อนฟันลมไว้ก่อนเพื่อป้องกันตัวเอง เอาอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยโอ้ หาไม่เจออยู่ไหน ทางไปต่ออยู่ไหน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เอา ฟัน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 นี่ นี่นี่ เอากดอีกแล้วลองกดเลือดอีกแล้ว อึ๊บ ฟัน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 อุ๊ย โอ้ย เจ็บเจ็บ เออ ฟัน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  นี่นี่ เจอ เจอเข้าไปเจอ skill แล้วเข้าไปนี่ นี่ ปังปังปัง โอ้ย นะอ้าว อ่าฮ่าโดนแล้ว อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน โอ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ เฮ้ยมันทำไมตีไม่โดนอ่ะ ตีไม่โดนอ่ะ เอ้ย ทำไมตีมันไม่โดนอ่ะ เอ้ยโดนละ ยิงตรงไหนวะเนี่ยอุ้ย ตรงไหนเนี่ย โอ้อ๋ออ๋ออ๋อตีให้โดนขา นี่นี่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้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 เฮ้ยใช้ skill ได้ด้วยอุ้ย โอ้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 โห โอ้โหโอ้โหฟันเลยอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหยาวยาวยาวนี่ นี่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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะวัววัวน้ำแข็งเหรอวัวน้ำแข็งเหรอนี่โอ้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 ยเกือบ มาเลยมาเลยไม่กลัวแล้วมาเลยมาเลยมาเลยวัวมาเลยมาเลยวัวน้ำแข็ง ทำไมมันตัวใหญ่จังเลย มันตัวใหญ่กว่ามันตัวใหญ่กว่าพระเอกของเราซะอีก มันใหญ่เกินอย่างเงี้ยมันใหญ่เกินมันใหญ่เกินนี่ต้องใช้ skill แล้วนี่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  เราเป็น เราเป็นนี่เราเป็น ไม่นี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 ่ นี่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  โอ้ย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 โดนไล่แล้ว โอ้ย เอากำ โอ้ เอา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 วัวหลงวัวหลงอุ้ย วัวหลงอุ้ยเอาทำไมฟันไม่โดนอีกแล้วเนี่ย มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนควิดโดนควิดโอ้ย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  โอ้ยเติมเลือดแบบรัวๆเลย ฟัน โดนแล้ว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 ตายสิ ตายสักทีสิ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  ทำไมมันทำไมมันอึดอย่างนี้ โอ้ยทำไมมันอึดอย่างนี้เนี่ย อะอะไรล่ะ บัวหิมะ เอาใช้ไม่ได้เหรอ เราต้องไปไหนกันเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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  เอา มันเข้าไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ย แล้วเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เอาเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ โอ้ย ว่ากลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบไป มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ที่นี่ไหมเนี่ย โอ้ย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 เราต้องรีบไปแล้ว มันไม่ใช่นี่ ตรงนี้มันไม่ใช่นี่ รีบไป รีบกลับรีบกลับรีบกลับ โอ้แย่แล้วผิดทางครับผม มันไม่มี ทางไปต่อเลยอยู่ไหนเนี่ย มันไม่มีทางไปต่อเลย ผิดทางผิดทางผิดทางรีบไปครับรีบไปครับ พุ่งแล้วครับพุ่งแล้ว พุ่งแล้วไม่อยู่แล้วครับพุ่ง ไม่อยู่แล้ว โอ้โหเก็บซะเพลินเลย เก็บเวลซะเพลินกลายเป็นว่า มันผิดทางปะโถ แล้วทางไหนเนี่ย ได้ก็ save ก่อนแล้วนะครับได้กลับมาแล้ว ทางนี้ไหม มันไปไม่ได้ปะโถ โอ้ นี่หรือเปล่า นี่อุ้ยโอ้โหโอ้โหเร็วมาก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 นี่ ถ้ำถ้ำ โอ้นี่ถ้ำ โอ้โหเสียง โอ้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 มี มีท่าด้วยมี skill ด้วย นี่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 อะไรเนี่ย โอ้ พลังความเร็ว โอ้เร็วมาก โอ้โหโอ้โหโอ้แว้นครับ ฮะ เสียงอะไรอะ อ้าวตัน โอ้โอ้โห เฮ้ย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 อย่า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  อย่านะ อย่านะอย่านะนี่นี่นี่อย่านะอย่านะสู้นะสู้นะสู้นะ สู้นะ สู้นะสู้นะ นี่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 มีทั้งปืนมีทั้ง skill ดาบเอ้า แล้วไปยังไงล่ะเนี่ย เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกระโดดข้ามได้ไหมอ่ะอ๋ออ๋อมันกระโดดข้ามได้ ไปไปไปต่อ อุ๊ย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  นี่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 เจอ เจอ combo ชุดใหญ่ combo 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 นี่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  นี่เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ อืมฮ่าฮ่าฮ่า มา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  มามามาอุ้ย นี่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  ให้เลือดก่อนพลังความเร็วใส่อีกครั้ง เร็วมาก เร็วมากนี่โอ๊ย นี่ได้พลังความเร็วมาอีกครั้งครับ ไม่ ไม่ อะไรเนี่ย บี บี เจ้าเป็นอะไรน่ะ นางตายแล้ว บี เจ้าฟื้นขึ้นมาสิ เจ้าต้องไม่เป็นอะไร ใคร ใครทำกับบีขนาดนี้ มันต้องอยู่ในนั้นแน่ ข้าฝากดูแลนางด้วย ระวังตัวด้วยนะ ใครกัน ใครกัน หืม มาถึงจนได้สินะ ท่านนักล่าฆ่าหัว <laughs> จะทำอะไรบีน่ะ ข้ารู้ว่านางเป็นคนรักของท่าน ข้าก็เลยฆ่านางซะ <laughs> เจ้า เจ้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ท่านจะมาโทษข้าฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกนะ เพราะต้นเหตุของที่แท้จริงของ เพราะต้นเหตุที่แท้จริงคือท่าน ท่านคือสาเหตุที่ทำให้นางตาย อะไรนะ เพราะความเป็นห่วงท่าน นางจึง เพราะความเป็นห่วงท่าน นางจึงตามท่านมาที่เกาะแห่งนี้ และท่านหายไปไหนมาล่ะ ถ้าท่านมาไวกว่านี้สักหน่อย นางก็คงไม่มีสภาพแบบนี้หรอก แล้วเจ้าทำไมต้องฆ่านางด้วย <laughs> ก็ข้าเคยบอกข้าท่านแล้วไง ว่าข้าจะแย่งและทำลายทุกสิ่งที่เป็นท่าน ที่เป็นของท่าน ข้าก็แค่ทำตามที่เคยพูดไว้ แต่ข้าว่าอย่าเพิ่งพูดคุยกันเรื่องนี้เลย เพราะท่านจะนำความยินดี ไม่ใช่สิ ท่านน่าจะยินดีที่จะได้รับการชม ได้รับชมการปลุกจอมปีศาจแห่งรัตติกาลมากกว่า <laughs> เจ้าหมายความว่ายังไง ตลอดทั้งสามปีมานี้ ข้าอ้างตัวว่าข้าเป็นจอมปีศาจรัตติกาล ข้าฆ่าทุกคนที่มาเหยียบเกาะแห่งนี้ เพราะในตำนานเขียนว่า หากวันใดวิญญาณเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวงสถิตอยู่ในเกาะแห่งนี้ วันนั้นก็จะสามารถปลุกจอมปีศาจแห่งรัตติกาลให้คืนชีพขึ้นมาได้ และคนรักของท่านก็ดันเป็นวิญญาณดวงที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพอดีเสียด้วย <laughs> เจ้านี่มัน เอาละ ทุกอย่างพร้อมแล้ว นี่มันก็ได้เวลาแล้วสินะ อะเดี๋ยวอะไรเนี่ย ชูมาโนโฮโฮอะไรเนี่ย อ่าเอาละข้ามไปแล้วกัน จอมปีศาจแห่งรัตติกาลเจ้าตื่นขึ้นเดี๋ยวนี้ เจ้าโง่ถ้าจะปลุกมันขึ้นมามันก็จะฆ่าเจ้าเป็นรายแรกเลย <laughs> ไม่หรอกเพราะข้าเสกคาถาสะกดมันไว้แล้ว เพราะมันจะเชื่อฟังราวกับสุนัขเชื่องเชื่องตัวหนึ่ง เอาละเจ้าจอมปีศาจจงจัดการศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าของเจ้าซะ ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้โห ฮะ มันจะ อือหือ เปิดมาฟ้าผ่าอย่างดี แต่แต่ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูสักตั้ง ไม่สนแล้วครับ ปืนก่อนเลย ปืน ปืนยิงก่อนเลย นี่ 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 ฟาดฟันเหล่าศัตรู ฟาดฟันเหล่าศัตรูให้มอดไหม้ โอ๊ย อื้อหือ โอ้โห โห โหดจริง โหดจริง โหดจริงอะไรจริง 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 ขอ เอากำ อ้าว เวลอัพพอดีเลย ไม่จริง จอมปีศาจในรัตติกาลไม่มีทางพ่ายแพ้ คราวนี้จะจะบอกได้หรือยัง ข้าไปทำอะไรให้เจ้า จงเกลียดจงชังนัก ถึงกับต้องฆ่าคนรักของข้า หืม ท่านคงลืมไปแล้วสินะ สิ่งที่ท่านเคยทำไว้กับข้าน่ะ หืม ลองนึกดูดีๆสิ ว่าข้าว่าท่านน่าจะพอจำได้อยู่บ้างนะ ไง เจ้าฆาตกร เจ้าจำข้าได้หรือยัง ข้าว่าข้าไม่รู้จักเจ้าจริงๆ เมื่อสี่ปีที่แล้ว ท่านฆ่าพี่ชายของข้าไป ข้าไม่เคยฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองนะ ท่านจำไซบอร์ก จี ดับเบิลยู ที เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้ไหม นั่นแหละ พี่ชายของข้า เขาถูกนักประดิษฐ์ชั่วสองคนดัดแปลงเขา จนมีสภาพเป็นไซบอร์ก แต่ตอนนั้นเขาไม่ใช่คนแล้วนี่นา แต่ถึงยังไงข้าก็ต้องจัดการเจ้า แก้แค้นให้คนรักของข้า ท่านแบ็กดาฟ มีอะไรเหรอ อะ มันหนีไปแล้ว ท่านแบ็กดาฟ ท่านต้องรีบรักษาร่างกายของนางไว้ก่อนจะดีกว่า ถ้าช้ากว่านี้ร่างของนางจะเน่าเปื่อยและคืนชีพไม่ได้อีก คืนชีพ พ่อข้ามีวิชาเรียกวิญญาณ แต่ต้องใช้ร่างกายที่ยังไม่เน่าเปื่อยเท่านั้น งั้นข้าต้องทำยังไง ท่านรีบไปบอก ท่านรีบบอกมาสิ พ่อข้าเคยบอกว่าบนเกาะแห่งนี้มีหมู่บ้านคนป่าตั้งอยู่ และจากที่นั่นท่านก็สามารถไปยังเมืองหิมะได้ เอ๊ะ เมืองหิมะเหรอ ที่เราไปเมื่อกี้หรือเปล่า ที่เมืองหิมะนั่นจะมีบัวหิมะ ที่สามารถรักษาร่างกายไม่ให้เน่าเปื่อยได้ งั้นข้าฝากนางไว้กับท่านด้วย โอ้ยแปลผิดอยู่เอขนาดภาษาไทยยังอ่านผิดเลยเนี่ย โอ้ย งั้นข้าฝากนางไว้กับท่านก่อนนะ ข้าจะรีบไปเอาบัวหิมะ ได้สิ ข้าจะดูแลนางเอง ท่านคงรักนางมากสินะ บัวหิมะเหรอ เอ๊ะ เราได้ติดมือมาด้วยแล้วนี่ เย้ ไปก็ไม่เสียเที่ยว เอาให้เลย <laughs> งั้นก็เอาให้เลยแล้วกัน โอ้เพลง ชอบเพลงนี้จังเลย เอาล่ะ ข้าจะรักษาศพของนางด้วยบัวหิมะเดี๋ยวนี้แหละ ด้วยผลแห่งเวเทวะ ด้วยผลแห่งเทวา พลังแห่งความเยือกเย็นที่บริสุทธิ์ ได้โปรดรักษาสังขารของนางที่อยู่เบื้องหน้าของข้าด้วยเถิด รีบพานางไปหาพ่อข้าบนยอดเขามันเลเถอะ ไปกันเถอะ โอเคครับผม ครั้งนี้ไม่ตาย เฮ้ <laughs> ครั้งนี้ไม่ตาย แล้วครั้งโอเคครับผมก็คงต้องจบกันตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเราก็ล่วงเลยกันมานานพอสมควรแล้ว เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นมากตอนนี้ ร่างกายของบี เอ่อ ไม่ใช่ร่างกายของบี เอ่อ บีถูกสังหารโดยเปอร์ท็อปนะครับผม และตอนนี้ร่างกายของนางก็ถูก เอ่อ ก็ถูกช่วยไว้โดยมีนะทำการเยือกแข็งเอาไว้เพื่อไม่ให้ศพเน่าเปื่อยและครั้งหน้าเราจะมาดูการคืนชีพของบีกันว่าเราจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ และต่อไปเปอร์ท็อปจะเป็นยังไงต่อไป และตัวผมจะเป็นยังไงต่อไป ครั้งหน้าจะมีการตายเกิดขึ้นอีกหรือไม่ เราต้องมาติดตามชมกันอีกครั้งใน Because I am the Hero แหม อย่างเท่เลย ตอนนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ตาย สวัสดีครับ เย้